ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องบินกันนะครับ
เย้
โอเคไปได้เลย ตามผมมา
ไปตรงไหน
ตามผมมา
สนามบินเลยครับ สุวรรณภูมิ
ไม่รู้ โอเครอคนก่อน
ไปทางไหนอะ
เข้าไปในนี้เลยครับ
สวีป นั่งรอก่อน ขึ้นเครื่องบินเราต้องมาก่อนเวลา เพื่อรอขึ้นเครื่อง
ปั๊มปั๊มปั๊ม
กี่คนเนี่ย อ้าวได้แล้วเหรอ
ให้คุณไปนั่งที่นั่งครับ ไปที่
คุณนั่งไหนอะ
ผมนั่ง D14 คุณจะต้องนั่ง A6
เรานั่งด้วยกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ จะต้องนั่งที่นั่งของตัวเองเท่านั้น
อ๋อสมจริงมากมีตั๋ว
นี่คือที่นั่งของคุณ
เห็นวิวด้วย ติดริมหน้าต่าง ลุกขึ้นดูได้ไหมไม่ได้อะ ไหนแปลสิ
ท่านผู้โดยสารทุกคนนะครับ นี่คือการบินหมายเลขที่144 1488 ตอนนี้เรากำลังอยู่ 33,000 ฟุต จาก มหาสมุทรนะครับ ซึ่งเราจะมาที่สนามบิน ภายในไม่นานเลย ให้ไปสำรวจ
เย่
เครื่องบินได้เป็นอิสระเลยนะครับ
เย่ขอบคุณครับ
อย่าออกไปครับ เดี๋ยวเครื่องบินสั่น
อ้าว
เดี๋ยวตาย
อัน ไหนบอกว่าให้สำรวจไง
ให้สำรวจครับ แต่เขาหลอก
โธ่
<laughs>
ดูจากข้างนอกกันนะนี่เฮ้ยสมจริงมาก
เครื่องบินเหลี่ยม
เท่เท่เท่ ผมเห็นคุณอยู่ข้างหลังเครื่อง อะไรต่อตอนนี้ทำไม
ตอนนี้เครื่องบินจะอยู่ในความสูงที่ไม่ปลอดภัยให้ไปนั่งที่นั่งด่วน
เอานั่งอยู่นั่งอยู่
เดี๋ยวตาย
นับถอยหลังทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกหลุมอากาศโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
โอเคคุณสำรวจเครื่องบินได้แหละ
เย่
ขอบคุณนะครับ
ครับอันนี้เครื่องบินอะไรครับเนี่ยใหญ่โตมาก
ไม่รู้ น่าจะเครื่องบินมั่ว
โบอิ้ง
ให้เตรียมพร้อมกับอาหาร ของ ให้เตรียมพร้อมให้กินอาหารนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมี
โอ้มีคนมาเสิร์ฟด้วย
คนให้อาหารมา มีคนมาเสิร์ฟ
นั่งเก้าอี้มั่วได้ไหม
ไม่ได้ครับ จะต้องเอาเก้าอี้ของตัวเองเท่านั้น
เออ
กินแซนด์วิชได้เลย
ฮะ
กินแซนด์วิชได้เลย
เขามาเสิร์ฟแล้วเหรอ
ใช่ครับ
มองไม่ทันอันนี้ไงมาแล้ว
เนี่ย
ขอบคุณครับนำนำนำ ขอบคุณครับเอาอีกได้ไหม
เออ เออเออ
คุณเป็นไรอ่ะ
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
เอ๊ะมันแมปอะไรกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี่แซนด์วิชนี้มีมาโยเหรอ ผมแพ้มาโย
เอ๊ะมันแปลกๆนะเนี่ยคุณหาหมอไหม
เดี๋ยวผมหา เจอแล้ว โอเค ผมเจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
เจอยา
โอ้โห
โอ้ยข้อยังชั่วหน่อย
อะไรเนี่ย มันเป็นเครื่องบินที่มันดูตื่นเต้นนะเนี่ย
ตอนนี้กลางวันแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เป็นความสูงที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้หลับได้แล้ว
หลับเลยนะหลับยังไงอ่ะ
จะอัดหลับอัตโนมัติ
โอ้โห <laughs> อะ
กลางคืนแล้วคุณตื่นมา
ไม่กำลังหลับสบายโอ้มืดตื่นเลย
เอาให้มาที่ตรงกลางพูดกับเอามาตรงนี้ก่อน ให้คุณดูตรงปีกข้างนี้ครับ
นี่แหละครับ
ตอนนี้ให้เหยียดขาด้วยนะครับ จะได้หลับสบาย
นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมีคนอยู่ตรงปีกเครื่องบิน มันจะหลอนเกินไปแล้ว ตรงนี้แมปหลอนใช่ไหมเนี่ย ดูนั่นสิ มันมีอะไรอยู่ที่ปีกอะ
มีอะไรอยู่ที่ปีก
ไม่ อุ้ย
จุดจุดจุด
อะไรอะ ตัวอะไรอะ เป็นไปไม่ได้เลยนะ
นายจะไม่รอด
อุ้ย โอ้
งูเห่าให้หนีไปที่นั่ง
ฮะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดไหมเนี่ย
ระวังงูเห่าสีแดงคืองูเห่าแสงสีแดงคืองูเห่า
จะหนียังไงอะ
ให้อยู่บนที่นั่งครับห้ามออก
ไหนงู
สีแดงคืองู
ถ้าเราไปตรงนู้นจะโดนโว้เห็นตัวแล้ว
ระวังงูนะครับ
มันมีหนังเรื่อง Snake on a Plane อยู่
<laughs> มีห้องน้ำเปิด อยู่ตรงนู้น เร็ว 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 ไปไปไป อู้
หนีไปห้องน้ำเหรอ
ใช่ครับ หนีไปห้องน้ำ
นั่งได้ไหม จะเต้นทำไมเนี่ย <laughs> อีเดฟ มีอะไรเหรอ
เต้นหล่อ นั่นหลอนมากเลยนะ เดี๋ยวเราควรจะ discuss กันว่าเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
คุณว่าเกิดอะไรขึ้น
มนุษย์ต่างดาว
ฮึ เอาจริงมนุษย์ต่าง
อันนี้อะไรอะไรเนี่ยกล่องยาเอาไหม
อ๋อ เอ่ม
จิ้มไหมเอาไหม
มันจะต้องเป็นเกม มันเป็น game pass ครับจะต้องซื้อ
เอาเหรอ
Robux
มันน่ากลัวแบบนี้
ไม่รู้ มีชีวิต มีจิตใจ
แล้วคนเข้าแมปมีแค่เราสองคนเหรอ
ใช่
เออ
จริงๆมี3คนครับ แต่คนที่3ออก
<laughs> หลอนนะสิ
โอเค ขยับได้
เรายังคงเต้นอยู่
พลังงานกลับมาแล้ว และงูหายไปแล้ว
เย
งูไปแล้ว ขอบคุณพระเจ้า
้ <laughs>
สิ่งมีชีวิตตรงปีกก็หายไปแล้ว หลอนจังเลย
ทำไงดี
สวัสดีครับ ท่านผู้โดยสาร ผมมีข่าวดีและข่าวร้ายครับ
อะไรเหรอครับ
ข่าวดีคือพลังงานกลับมาแล้ว
เย่ ข่าวร้ายคือ
ข่าวร้ายคือเรากำลังเสียออกซิเจน
อ้าว ทำไงอ่ะ
ให้ใส่หน้ากากออกซิเจน
เอาส่งตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บตรงไหนอ่ะ
สีเหลืองนู่นน่ะ เร็วเร็ว
อ๋อ
เร็ว
อ๋อเย
เย้
้ แล้วไงต่อ
โอเคนะครับ
<laughs>
ใส่หน้ากาก
นึก
หน้ากากนี้จะทำให้คุณปลอดภัยจากออกซิเจนนะครับ
<laughs> นึกว่า map ไปเที่ยวนี่มัน map อะไรกันเนี่ย อุ้ย
โอ้
อะไรกัน
ไฟดับ
เดี๋ยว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 ยังไม่ได้นั่งเก้าอี้เลย
ไฟดับ
จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้ my god
นี่คืออะไร
ไม่รู้
มันเหมือนมันหน้าตาคล้ายกับระเบิดไม่นะ
ทำไงอ่ะ
เรากำลังจะทำอะไรดี เราทำไงดี ทำไงดี
ไม่รู้
โอเคทุกคนให้ใจเย็นลงก่อน ถ้าเราเจอสิ่งที่คมๆไปตัดเนี่ยระเบิดเนี่ย เราอาจจะช่วย Builder Man ได้นะ โอเค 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 โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาที่ไหนครับ
เดี๋ยวผมลองหาก่อน โอเค 32 31 30
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
โอเค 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 โอเค
โอ้ business
ผมเจอกรรไกร
เจอเหรอ อันนี้เหรอเออเจอกันไกลแล้วแล้วไง
สายอะไรดีฉันจะตัด สีแดง ฉันจะตัดสีแดง
ตัดยัง ถูกไหม
ถูกไหม เย้ เกือบไปแล้ว
แล้วคุณเอามันมาติดตัวคุณได้ยังไง
ไม่รู้ เราทำได
โอ้
้
ยสุดยอดตกใจหมด โอ้ โอ้ตื่นเต้น
เออ
ยังไงต่อ
เรายังไม่เห็นลูกเรือ มานานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเช็คเขา เผื่อเขาจะโอเค
งั้นคุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ first class ไป economy ก่อน ผมเจอเขาแล้ว
ไหนไหนไหน
เขาหมดสติ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
เราจะต้องไปเตือนกัปตัน ให้ไปที่ห้องกัปตันเร็ว
เร็ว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 
กัปตัน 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 ห้องกัปตันมันล็อก
ไหนอ่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ กัปตันอาจจะ ตกอยู่ในอันตรายก็ได้ ประตูนี้จะต้องหารหัส ถ้าเราเจอมันเราจะเปิดประตูดีได้ เร็วเข้า ฉันเจอรหัสแล้ว
เย้โหย
โอเค โอเค
อะไร
เข้ามา ดู นั่นคือตัวนั้น
เว้ย
มาอีกแล้ว
เดี๋ยว อยู่ที่ห้องกัปตันเลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
นายจะต้องชดใช้กับสิ่งที่นายทำ
ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไร
คิดว่านายมาอยู่ที่นี่แบบบังเอิญใช่ไหมแต่ไม่ใช่หรอก ฉันพานายมาที่นี่ทุกคนเลย
ไม่ผมซื้อตั๋วมา
นั่นไม่เป็นไปไม่ได้
ใช่ ตัวอะไรเนี่ย
เป็นไปได้ และตอนนี้
<laughs>
นี่คือเวลาที่จะตายแล้ว
ว้ายทำไมมันหลอนอย่างนี้ โอ้ยอย่า อย่าผม
เจอนายนะ
อยากมาเที่ยวอะเฮ้ยหายตัวได้ ตัวอะไรกันแน่เนี่ย กัปตันขับดีๆกัปตัน
กัปตัน
กัปตันเป็นไรอ่ะ
กัปตัน กัปตันตาย
โถขับผมขับไม่เป็นทำไงอ่ะ
กัปตันตายแล้ว
ไม
เครื่องบินกำลังตก
่
แล้วก็เราจะทำไงด่
ไม ขับเครื่องบินสิขับเครื่องบินขับเครื่องบินโอ้เห็นดาวเอ๊ะอยู่นอกอวกาศปะเนี่ย
ี เราจะต้องหา ปุ่ม autopilot
ไหนอะจิ้มจิ้มไปเหรอ
เดี๋ยวผมจิ้มเอง
เออคุณรู้เหรอ
ผมว่าคุณน่าจะกดช้า กดทุกอย่าง แล้วกดทุกอย่างก่อนที่เราจะตาย แต่เดี๋ยวผมกดเอง
นะ
ผมกดเร็วกว่า อย่า ผมกดเร็วกว่า
<laughs>
โอเค
เร็ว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 คุณต้องช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้
ผมเจอปุ่มแล้ว
เรียบร้อยยัง
เจอปุ่มเรียบร้อย
รอดยัง
รอดแล้ว
เย้
เราทำได้
สุดยอด
เราช่วยเครื่องบินแล้ว
เย้เย
เย้เย้
้เย
เย้
้
มันเป็นการบินที่มั่วมากเลย ผมอยากกลับบ้านแล้ว
ครับแล้วใครจะขับล่ะครับ
ไม่รู้ แต่ให้คุณตามผมมาก่อน
มา
ตามผมมาโอเคนะ เราจะต้องหาโทรศัพท์ฉุกเฉิน เราอาจจะขอความช่วยเหลือได้นะ กำลังโทรศัพท์ฉุกเฉิน สวัสดีเราต้องการช่วยเหลือ กัปตันเราหมดสติแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่บ้านเร็วๆเลยนะคะ ใช่ครับผมโอเค ปุ่ม autopilot กำลังเปิดครับ
อ๋อ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพวกเธอไปที่สนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้มีภารกิจสุดท้ายกับพวกเธอนะคะ
เรา
ให้ไปที่ห้องกัปตัน ให้ไปนั่งเป็น co-pilot
อ๋อ เย
แข่งกั่นใครจะไปเป็นคน autopilot ก่อน
เย่เย่
คุณว่าใครจะชนะ
เราจะรอดแล้วผมสิ
ผิด
ทำไม
ผมจะเป็นคนนั่ง
อยู่ตรงไหนอะไม่ทันมืดตื้อ
โอเคทุกคนนะคะ ตอนนี้เราจะขับเครื่องบินแล้วนะครับ
ครับ เย่เอออุ้ยมาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มาอีกแล้ว
โอ้ไม่นะ เขากลับมาแล้ว
อะไรกันเนี่ยโอ้
<laughs> พวกมนุษย์ตลกจริงๆ การเดินทางของพวกนายกำลังจะหมดจบสิ้นแล้ว มีโอกาสสุดท้ายแล้วนะ Builder Man
ไม่
ให้ชนเครื่องบินนี้ แล้วก็เราจะตาย
ไม่
โอเค โอเค ไม่ เราจะไม่ทำให้เครื่องบินตก ฉันจะไม่ทำให้เครื่องบินตก
สู้สู้
ฉันจะ ช่วยเครื่องบินนี้ พวกมนุษย์
สู้สู้
อ่อนแอจังเลย
อ๋อดูถูกสู้สู้คุณบิลเดอร์แมน
นี่ไม่ใช่เวลาที่พวกนายจะเห็นฉัน
เอ๊ะอะไรหายได้ด้วย
<laughs> ทำไงดี เขาหายไปแล้ว
ตัวอะไรกันแน่
เดี๋ยว เขาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งล่าสุดที่เราเห็นเขา เขาพูดถึงอะไร ใครสนล่ะ มากลับบ้านดีกว่า
ใช
แล้วก่็ เดี๋ยวผมอยากอ้วก
อืม เอาแล้วกัน
เออเออ เออ
อะ ชนะแล้วเย้
Yes yes yes
ขอบคุณคุณบิลเดอร์แมนคุณสุดยอดจริงๆ จบไหมอ่ะ
จบแล้วครับ
โอ้ ตื่นเต้นมากโอ้โห
คุณอยากเล่นต่อไหมครับ
ขอบคุณ มันมี คุณลองทำเป็นฉบับภาษาอังกฤษมาเลย <laughs>
อยากเล่นต่อไหมครับ
อยากเล่นครับ
โอเคนะครับ แต่ความจำอาจจะเต็มนิดนึงนะครับ โอเค โอเค ถ้าจะเล่นต่อเนี่ย ให้เข้าไปในประตูนั้นครับ
ไปไหนนะให้เอาแบบมีคนเยอะๆมั่ง จะเล่นมั่วๆไหม
อืม เอิมไปที่ประตูนั้น
ประตูนี้เหรอ
ใช่ครับ ถ้าจะเล่นต่อ
ชวบ
Airplane 2
หึ อ้าวไม่เหมือนเดิมเหรอ ไม่เหมือนเดิมเหรอ
อีกห้องหนึ่งครับ
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย คุณบิลเดอร์แมนอยู่ไหนครับ
ผม คนละเซิร์ฟ เปลี่ยนก่อน
ทำยังไง
ให้กด leave not now โอเค เข้าไปในเซิร์ฟ
จอยไป ทำไมต้องแยกเซิร์ฟกันเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> โอเค โอเค ถ้าจะเล่นต่อให้ไปที่ Airplane 2 ครับ เป็นภาคต่อของ Airplane 1 หลังจากที่ Builder Man ไป ขับเครื่องบิน
อืม
เป็น co-pilot
โอไพหลุดนะ
<laughs> ใช่
ทำไมนานจัง
ไม่รู้มีชีวิต มีจิตใจ ให้ร่มใบ เพื่อโลกสวย เป็นเพื่อนฉัน ตลอดไป
หรือจะต่อภาคสองอีกคลิปหนึ่งดิ
อืม
มันชักจะนาน
ต่ออีกคลิปหนึ่งก็ได้แต่ เล่นแบบไม่อัดแล้วกัน
เดี๋ยว
อ๋อ
แต่มันสนุกดีนะต่ออีกคลิปก็ได้
โอเค
จะได้ไม่ต้องตัดต่อ พบกันใหม่อีกคลิปหนึ่งนะครับ
พบกันใหม่คลิปนึงนะคะ บ๊ายบาย